โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Boss สาธิตกันด้วยนะครับ วันนี้ผม Jailbreak นั้นมีอัปเดตใหม่ผมก็คือกิจกรรม Fight Day Vehicle นะผมได้มาแล้วนะผม ซึ่งยานพาหนะคันแรกนะผมก็เอาจัดซับไม่ใช่ยานพาหนะทางบกแล้วผม ซึ่ง คันที่มีการ rework ขึ้นมาใหม่งั้นก็คือ Stunt Plane ก็จะเป็นยานพาหนะทางอากาศนะผมก็คือ Stunt Plane นะผมจากรูปเมื่อก่อนนะผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ แล้วก็ remodel ใหม่เป็นรูปนี้ครับผม ใช่ครับผมเดี๋ยวผม ขออนุญาตไปที่สนามบินก่อนผมแต่ใช่แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่โค้ดก่อนนะครับเพราะว่ามีโค้ดมาแจกนะ ก็ นะเดี๋ยวผมก็จะลองขับให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับผมว่า ไอ ตัวของ Stunt Plane นะผมมันมีฟีเจอร์หนึ่งนะผมที่โคตรพิเศษมากเลยนะ อันนั้นมันจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรา ไปลองดูกันเลยครับผมก็เดี๋ยวผมหาตู้ ATM ก่อนนะ ก็คือ ไม่ต้องเขียนก็ได้โอเค Fight Day จำได้อยู่ Fight Day 23นะโอเคแล้วก็พิมพ์ไปได้เงิน10,000ครับผมโอเคแค่นี้นะแจกโค้ดนะก็ไปใส่ก็ได้ครับผมแต่โค้ดก็ตามเดิมครับผม limited นะไปผมเดี๋ยวผมไปที่ เครื่องบินเลยนะครับซึ่งจากที่ผมเห็นมันก็มีคนมาบินแว่นอยู่แถวนี้อยู่นะ ก็เนี่ยผมก็คือตัวของ Stunt Plane นะผมแบบ remodel ใหม่นะผมซึ่ง ผมจะบอกว่าจากเครื่องบินธรรมดาผมกลายมาเป็นเครื่องบินรบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จาก Stunt Plane ที่มันสามารถปล่อยควันได้ครับผมก็เนี่ยเดี๋ยวผมกลับไปดูนะ แล้วก็ผมจะขอแสดงความยินดีสำหรับคนที่มีลำนี้อยู่แล้วนะผมเพราะว่าลำนี้ผมได้มีการปรับราคาขึ้นนะผมเพราะว่ามีฟีเจอร์นี้แหละครับผมจาก 200,000 ขึ้นมาเพียงแค่แสนเดียวผมก็เป็น 300,000นะครับผมก็ไอที่ไม่ได้ซื้อตอนนี้ผมก็ซื้อได้ผมราคา 300,000นะผม ราคาที่ตั้งใหม่นี่แหละครับผม ก็นะเดี๋ยวผมก็จะลองขับให้ท่านผู้ชมดูนะผมว่าเสียงเป็นไงเสียงมันก็น่าจะเหมือนเดิมนะผมแต่แค่ เดี๋ยวผมลองดูว่าผมว่ามันสามารถยิงปืนในขณะที่อ๋อได้เลยโอเค มาถอยผมขอแต่งก่อนนะ แต่งอะไรให้แต่งบ้างฟีเจอร์ โอเคไม่โอเคแต่งเอาประมาณนี้แหละ ไปผมบินขึ้นเลย มีการพับล้อด้วยนะนี่ดู มีการพับล้อด้วย นี่นะดูนะเวลาเราบินขึ้น มีแอนิเมชันขับล้อด้วยนะแล้วก็เหมือนการบินจะดู smooth ขึ้นนะผม โอ้เยี่ยมไปเลย แล้วก็ feature หนึ่งนะผมที่ผมอยากให้ดูก็ผมว่ามันสามารถยิงปืนได้ผมก็คือการกดคลิกนะครับผม แต่ว่าเสียงปืนไม่ค่อยน่าได้เพราะว่าเสียงปืนมันเหมือน minigun นะครับผม คือยิงแบบได้นะ แล้วก็ยิงไม่จำกัดด้วยนะ อ๋อเดี๋ยวนะมี reload ด้วยดีดีดี มี reload ด้วย แต่มันไม่บอกกระสุนนะว่ามันเท่าไหร่นะ แต่แค่มัน ยิงแบบ เอาง่ายคือกระสุนไม่จำกัดนั่นแหละเดี๋ยวผมลองยิงเครื่องบินลำนี้ให้ดู ไม่รู้ถึงเปล่านะ มึงเอาสภาพอะไรกับเครื่องบินรบกากๆในสมัยยุคสงครามโลกในสองมารบกับเครื่องบินสมัยนี้วะ เฮ้ยแต่ก็โดนนะ เอ้ยสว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 ย เหมือนว่ามันจะมีการบอกเดี๋ยวผมค่อยลงรายละเอียดไอ้ส่วนอื่นที่หลังนะครับผมเดี๋ยวผมลองขับเครื่องบินก่อนนะ ก็นี้ผมคุณก็สามารถขับได้เหมือนเครื่องบินตามปกติเลยนะผม แล้วก็มีเสียงหอบอยู่เหมือนเดิมว่าเขาใส่ซาวมาทำไมอะผมไอเสียงหอบเนี่ย แล้วก็ ผมจะบอกว่าไอตัวของเครื่องบินลำนี้แล้วก็เจ็ตนะผมคุณสามารถปรับเป็นโหมด First Person ได้แล้วนะผม ก็ไม่ว่าจะเจ็ตหรือ Stunt Plane ที่ remodel ใหม่นะผม ก็ มันขึ้นเลยนะผม แล้วก็ดีด้วยนะ ก็จะเวียนหัวหน่อยๆนะผม แล้วก็ทำไมข้างในถึงมันปรับเป็นสีแดงวะเดี๋ยวนะผมขอปรับไอตัวกระจกหน่อยนะ ปรับให้มันแบบ ดูใสหน่อย ผมปรับ20ใช่ไหมล่ะ ผมต้องปรับ80เพราะว่ามันจะได้เห็นชัดๆไง อ่ะลองดู อย่างนี้แหละ แล้วเวลาเรากดยิงครับผม มันเหมือนมีแบบยังไงมันเป็นแรงดีดของตัวเครื่องด้วยนะผม นี่ดูนะ ดูโอ้ย อันนี้น่าจะเป็น ยานพาหนะในประวัติศาสตร์ใน Jailbreak ผมที่จะมีการยิงปืนได้นะผม เจ็ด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  เรามันน่าจะยิงผมชัวร์นะ ดูว่ามีกระสุนหรือเปล่า ผมขอหลบใต้อุโมงค์ก่อน น่าเห็นไหมเดี๋ยวผมไปดูไอ้ aircraft เนี่ยผมเพราะว่า เห็นว่ามันมีการ ไอ้เช็คจุด spawn ของเจ็ตใหม่ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวผมก่อนว่ามัน spawn อ๋อขอไม่เป็นแบบ เอ้า มันเปลี่ยนที่จากเจ็ตเป็น Stunt Plane แล้วว่ะ อ๋ออย่างนี้เองเพราะว่าเจ็ตอะตามจริงอะคือมันควรที่จะ spawn 3ที่ใช่ไหมล่ะก็คือจะมีไอ้ค่ายทหารแล้วก็ สนามบินคาร์เตอร์สนามบินไลซิ่ง ก็นะ3ที่แล้วผมมันก็ถือว่า เพียงพอแล้วใช่ไหมผมแต่ว่าลดมา2ก็ถือว่าเพียงพอยิ่งขึ้นนะผม แต่ว่าให้เพิ่มมาเป็น Stunt Plane ก็ถือว่าดีแล้วนะผม มันจะได้มี ไอพื้นที่หน่อยมันจะได้แบบว่าพูดว่ามันจะได้ลดไอการใช้ของตัวเครื่องได้นะผมเพราะ มันก็เยอะไปนะผมเดี๋ยวผมไปลองเจ็ตอีกลำหนึ่งนะผม เหมือนจะมี มันยิงผมแล้วว่ะ แล้วมันยิงผมละ ไปลองเจ็ตก่อนมา เจอ โอเคเจ็ตก็มีนะผม อ่ะไหนก่อน ทำยังไงโอ้ยแบบนี้แหละมันละ โคตรมันเลยเนี้ย ไปแดกหรอก ยิง โดน60ไป โดนแล้วไปไม่จับมึงนะแค่มายิงมึงเล่นเฉยๆ โอเคนะผมเดี๋ยวผมไปดูไอตัวเชงล็อกครับผมมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่เดี๋ยวผมขออ่านรายละเอียดซึ่งผมก็ขอไม่ลงรายละเอียดให้มาผมว่ารายละเอียดมันก็มีเยอะมาเหมือนกับปีที่แล้วเลยนะผม แล้วก็ใน5วันนี้ผมมันก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะผมไม่ว่าจะเรื่องการแก้บั๊กแล้วก็เรื่องต่างๆที่จะเป็นสิ่งที่จะนำเข้ามาใหม่ในอนาคตนะผม อีก5วันเนี้ย โอเคนะผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูก่อนนะครับ ก็นะผมก็จะมีไอ้ Stunt Plane ที่ขึ้นมาใหม่แล้วก็มีระบบ machine gun นะผมเปลี่ยนจากราคาจาก 200,000 เป็น 300,000 Request Jet Spawn จาก Casino Airport เป็น Stunt Plane แล้วนะผมแต่ที่ผมดูนะแล้วก็มี First Person Camera ที่สามารถใช้ได้ ใช้ทั้ง Stunt Plane แล้วก็เจ็ตได้แล้วนะผม เนี่ยผมดี แล้วก็เนี่ยผมสามารถปิดแปรได้ผมไม่รู้นะในชีวิตจริงอ่ะมันไม่น่าปิดแปรได้นะผม เอาเรื่องเลยนะเครื่องบินที่ไหนมันปิดแปรได้นะ พูดขำเลยว่ะ แล้วก็มี ควันสีดำครับผมจากเครื่องบินตกนะผมคือไอ้เครื่องบินอ่ะ ปกติตั้งแต่ที่มันมีเข้ามาใหม่ครับผมเวลาคุณทำเสียหายจากเครื่องบินใช่ไหมผมมันก็จะไม่มีควันตกมาผมมันก็จะร่วงแบบตืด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 เลยแบบไม่มีควันอ่ะแต่ว่านี้มันมีควันแล้วผมเพื่อให้มันสมจริงขึ้นนะ แล้วก็ add damage ไอ้ vehicle damage แล้วผมก็มันจะมีการบอกนะผมว่าคุณทำเสียค่าเสียหายอย่างของยานพาหนะผมมันก็จะบอกนะผมอย่าง เนี่ยผม นี่ครับแล้วก็มีควันสีดำแล้วผมตัวของเครื่องบินนะ ไอ้ส่วนที่ปล้นอ่ะผมขอไม่ลงรายละเอียดให้มากนะผมเพราะว่าผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะ มีไอ แล้วก็มีไอทางออกของไอสองที่ปล้นเนี่ยไม่รู้ว่าสองหรือสามแต่เพราะว่ามีแมนชั่นนะเท่าที่ผมจำได้ผมที่ผมไปดูคลิปต่างชาติมาผมมันก็จะมี ไอ jewelry store ที่มันจะมีทางออกไอตรงกระจกนะผม ก่อนจะถึงทางขึ้นนะผม ก็คือมันจะอยู่ตรงนี้ผมมันจะมีกากบาทนี้ผมคุณก็สามารถออกจากตรงนี้ได้ครับผมโดยที่ตำรวจนั้นไม่ต้องมาแคมป์คุณเลยครับผมถ้าแคมป์ตรงเนี้ยคือตำรวจมันก็ลงไปอยู่แล้วผมแล้วก็มาจับคุณข้างล่างนั่นแหละครับ แบบนั้นมันก็จะดีกว่านะผม คุณก็สามารถออกได้ทั้ง4ทางเลยนะผม แล้วก็ power pan นะครับผมก็จะมีทางออกอยู่4ทางนะผมก็ เดิมทีแล้วนะผมมันก็จะมีทางออกอยู่3ใช่ไหมล่ะคือ เอ้ยไม่ดิ2ก็คือทางข้างหน้าแล้วก็นี้คือมันก็ทางเดียวกันแหละแต่ว่ามันเพิ่มมาอีก2ประตูนะผมก็เป็น2นะ อันนี้ก็เป็น3ส่วนข้างๆนี้ก็เป็น4นะผมคือประตูอีกบานหนึ่งนะ นี่ Radio now respawn if you and equip and reload อ๋ออันนี้แก้บั๊กต่าง Lane error red marker ผมอันนี้คือ เวลาไอ ที่ปล้นนะผม เป็น เวลาแบบ คุณปล่อยที่ปล้นทิ้งไว้สักประมาณ10นาทีใช่ไหมผมมันก็จะลดเหลือแค่8นาทีแล้วผมถ้าเกิดไม่ได้ปล้นอะไรเลยแล้วผม พอถึง8นาทีมันก็จะเปลี่ยนกรุ๊ปใหม่ในทันทีนะก็ถือว่าทำให้มันเร็วขึ้นกว่าเดิมนะ ลดเวลาระหว่างการปล้นในแต่ละรอบ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการ drop key card ขึ้น 20% เพิ่มไอ โอกาสก็ได้ Hyperchrome ไป 2% ไม่ค่อยเข้าใจนะอันนี้แต่ว่ารู้ว่ามันเพิ่มไอโอกาสการได้ Hyperchrome อยู่นะ bug C4 Fix the long horn Update message for switch to voice chat alert อย่างเงี้ยเหรอ ลองเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ดู มันก็จะไม่มีบอกนะผม ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับอัปเดตนี้นะ ก็ใครที่ชื่นชอบนะผมสำหรับอัปเดตแรกของยานพาหนะ ลำแรกของ เดือนนะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะผมเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันวันที่2กันแล้วผมว่าวันที่2มันก็จะเป็นยานพาหนะที่คุณต้องเปิดตู้เซฟอันที่2นะผมซึ่งผมก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวซื้ออยู่นะครับผม แล้วเราก็จะไม่รู้นะครับผมว่ายานพาหนะคันใหม่ผมมันจะเป็นระดับอะไร ไม่ว่าจะ epic Legend เลยนะครับผม ไม่รู้นะผม แต่ว่าก็น่าจะเป็นระดับ epic นั่นแหละครับผมแล้วก็น่าจะเป็นรถที่มีมูลค่าที่สูงเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะผมแล้วก็เจอกันนะผมในวันพรุ่งนี้นะผม สวัสดีครับ บายเจอกันเด้อ
Remix.